อัปเดตช่วงบ่ายจนถึงค่ำวันนี้ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปริมาณฝนจะตกเพิ่มขึ้นบริเวณภาคใต้ ภาคเหนือฝั่งตะวันตก คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกเคลื่อนลงมาปกคลุมที่ภาคเหนือ มวลอากาศเย็นที่มีกำลังค่อนข้างแรงจะเริ่มแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทย ในวันนี้จนถึงประมาณวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน จับตาในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายน อากาศจะหนาวถึงหนาวจัดได้ แนวโน้มสภาพอากาศจะเป็นเช่นไรติดตามรายละเอียดได้ที่คลิปนี้เลยค่ะ อัปเดตข้อมูลจากโมเดลของ จี เอฟ เอส ล่วงหน้า สิบห้า วัน ยี่สิบ พฤศจิกายน ช่วงบ่ายจนถึงค่ำ บริเวณภาคใต้จะมีฝนเพิ่มขึ้น ตั้งแต่จังหวัดชุมพรจนถึงนราธิวาส บริเวณภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย เริ่มมีกลุ่มฝนเข้าปกคลุมหนาแน่นเป็นพื้นที่สีเขียวเข้ม ส่วนภาคเหนืออาจมีความชื้นอยู่เล็กน้อยปกคลุมบริเวณภาคเหนือตอนบน ช่วงเช้าอาจมีหมอกหนาหรือมีฝนโปรยได้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเริ่มมีมวลอากาศเย็นที่มีกำลังแรงเคลื่อนลงมาปกคลุมถึงบริเวณจังหวัดขอนแก่น อากาศจะเย็น ลมจะพัดแรงในวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ปริมาณฝนจะไม่เกิดขึ้นบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางและภาคตะวันออก ส่วนภาคเหนือมีโอกาสเกิดฝนได้เล็กน้อย โดยเฉพาะภาคเหนือตอนบน ด้านหน้าเทือกเขา ภาคใต้ ยี่สิบ ไปจนถึงประมาณวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน ฝนยังตกหนักต่อเนื่อง และจับตาในช่วงวันที่ ยี่สิบสาม จะมีการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำ จากโมเดล จี เอฟ เอส คาดการณ์บริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่าง ใกล้กับประเทศมาเลเซีย จะมีการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำ ฝั่งตะวันออก และฝั่งตะวันตกใกล้กับเกาะสุมาตรา จะมีการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำขึ้น ทำให้เกิดแนวร่องมรสุมบริเวณประเทศมาเลเซีย ฝนจะตกหนักบริเวณดังกล่าวเมื่อพายุหรือหย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนขึ้นที่สูง จะทำให้บริเวณประเทศไทยคือภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยตอนล่าง จะมีฝนตกหนักถึงหนักมาก ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก อีกครั้ง และจะทำให้มีฝนตกต่อเนื่องติดต่อกันหลายวัน ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ไปจนถึงประมาณวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน พี่น้องภาคใต้เตรียมรับมือ จากโมเดลของ จี เอฟ เอส คาดการณ์ว่าหย่อมความกดอากาศต่ำ จะเคลื่อนมาปกคลุมที่ภาคใต้ตอนล่าง ใกล้กับประเทศมาเลเซีย ซึ่งขณะนี้ลมตะวันออกพัดต่ำลง เพราะตอนบนมีมวลอากาศเย็นที่มีกำลังแรง แผ่ลงมาปกคลุมจนถึงหัวเกาะลูซอนและประเทศเวียดนามตอนกลาง จึงทำให้ความชื้นที่ได้จากการก่อตัวของพายุและลมฝ่ายตะวันออกในมหาสมุทรแปซิฟิกฝั่งตะวันตก ก่อตัวต่ำลงเคลื่อนผ่านบริเวณประเทศฟิลิปปินส์ตอนใต้ลงสู่ทะเลจีนใต้ตอนล่าง และผ่านบริเวณตอนล่างของประเทศไทยคือภาคใต้ โดยเฉพาะภาคใต้ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีจนถึงนราธิวาส ช่วงประมาณวันที่ สิบหก ไปจนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน จะมีฝนเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ขอให้พี่น้องตั้งแต่จังหวัดชุมพร ไปจนถึงนราธิวาสเตรียมรับมือกันด้วย หากโมเดลของ จี เอฟ เอส อัปเดตเช่นนี้เกือบทุกวัน ย้อนหลังไป สาม วันยังให้ข้อมูลเช่นเดิมค่ะ ขอให้พี่น้องทุกท่านเตรียมรับมือไว้ก่อนค่ะ เนื่องจากในปีนี้เป็นปรากฏการณ์ลานีญา ลมค้าหรือลมฝ่ายตะวันออกยังคงพัดนำความชื้นจากมหาสมุทรแปซิฟิกลงสู่ทะเลจีนใต้และเคลื่อนผ่านบริเวณประเทศไทยคือภาคใต้ในช่วงนี้เนื่องจากตอนบนมีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมจึงทำให้พายุที่ก่อตัวเคลื่อนตัวต่ำลงหากพายุเคลื่อนตัวขึ้นที่สูงมีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมจะทำให้พายุสลายตัวอย่างรวดเร็วเช่นพายุที่ก่อตัวช่วงวันที่ ยี่สิบแปด จะเคลื่อนเข้าสู่บริเวณประเทศเวียดนามตอนใต้และสลายตัวที่ประเทศกัมพูชาพายุลูกใหม่ที่ก่อตัวอีกครั้งในวันที่ ห้า ธันวาคมอาจเคลื่อนตัวมาที่ทะเลจีนใต้ตอนล่างอีกครั้งซึ่งโมเดลของ จี เอฟ เอส คาดการณ์ล่วงหน้าไปจนถึงวันที่ ห้า ธันวาคมค่ะติดตามกันอย่างต่อเนื่องแอดมินจะอัปเดตข้อมูลให้กับพี่น้องทุกท่านได้ทราบเป็นระยะระยะค่ะ อัปเดตสภาพอากาศล่วงหน้า สาม เดือนตั้งแต่พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โมเดลของ ซี เอฟ เอส คาดการณ์ปริมาณฝนบริเวณภาคใต้ในช่วงต้นเดือนธันวาคมนี้จะมีฝนตกหนักบางแห่งระยะ สาม เดือนนี้คาดว่าปริมาณฝนโดยรวมของภาคเหนือจะใกล้เคียงกับค่าปกติส่วนภาคอื่นๆจะมีปริมาณฝนโดยรวมมากกว่าค่าปกติประมาณร้อยละสิบยกเว้นบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีปริมาณฝนโดยรวมมากกว่าค่าปกติประมาณร้อยละยี่สิบภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือลมตะวันออกยังคงพัดเข้ามาปกคลุมมีโอกาสเกิดฝนได้ในช่วงฤดูหนาวนี้ช่วงเดือนพฤศจิกายนปริมาณฝนโดยรวมภาคเหนือจะใกล้เคียงกับค่าปกติส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีปริมาณฝนโดยรวมสูงกว่าค่าปกติประมาณร้อยละสิบภาคกลางภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันปริมาณฝนจะสูงกว่าค่าปกติประมาณร้อยละยี่สิบซึ่งในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้มักจะมีฝนเกิดขึ้นเป็นฝนหลงฤดูเนื่องจากลมฝ่ายตะวันออกคือลมค้าจากปรากฏการณ์ลานีญาพัดเข้ามาปกคลุมประเทศไทยอุณหภูมิเฉลี่ยของประเทศไทยตอนบนจะมีค่าสูงกว่าค่าปกติประมาณหนึ่งองศาเซลเซียสส่วนภาคใต้อุณหภูมิจะสูงกว่าค่าเฉลี่ยปกติประมาณ ศูนย์จุดห้า องศาเซลเซียสประเทศไทยตอนบนอุณหภูมิสูงสุดประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสในช่วงเดือนพฤศจิกายนส่วนภาคใต้อุณหภูมิสูงสุดประมาณ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ยทั่วไทยประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสในเดือนพฤศจิกายนนี้ช่วงเดือนธันวาคมปริมาณฝนโดยรวมบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะต่ำกว่าค่าเฉลี่ยปกติประมาณร้อยละห้าสิบหรือแทบจะไม่ตกกันเลยส่วนภาคกลางภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครและปริมณฑลปริมาณฝนโดยรวมใกล้เคียงกับค่าเฉลี่ยปกติภาคใต้ทั้งภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยและภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันปริมาณฝนโดยรวมจะสูงกว่าค่าเฉลี่ยปกติประมาณร้อยละสิบในเดือนธันวาคมนี้อุณหภูมิต่ำสุดบริเวณประเทศไทยตอนบนเฉลี่ยประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส ส่วนภาคใต้อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ช่วงเดือนมกราคมปริมาณฝนโดยรวมส่วนใหญ่จะใกล้เคียงกับค่าปกติยกเว้นภาคใต้จะมีปริมาณฝนโดยรวมสูงกว่าค่าเฉลี่ยปกติประมาณร้อยละสามสิบค่ะ ฝนโดยรวมบริเวณภาคใต้จะมากขึ้นจากปรากฏการณ์ลานีญานี้จะยาวไปจนถึงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อุณหภูมิเฉลี่ยบริเวณประเทศไทยตอนบนช่วงเดือนมกราคมประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส ซึ่งจะมีอากาศหนาวเย็นมากกว่าในเดือนอื่นๆสำหรับเดือนมกราคมค่ะ ส่วนภาคใต้อุณหภูมิเฉลี่ยต่ำสุดในช่วงเดือนมกราคมประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส ความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนจะแผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยเป็นช่วงๆในเดือนพฤศจิกายนจะมีอุณหภูมิลดลงได้เล็กน้อย ส่วนเดือนธันวาคมคาดว่าอุณหภูมิโดยเฉลี่ยจะต่ำกว่าในเดือนพฤศจิกายนและเดือนมกราคมจะมีอากาศเย็นไปจนถึงหนาวได้ โดยเฉพาะภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน แนวโน้มฝนสะสมอยู่บริเวณภาคใต้ในช่วงเดือนพฤศจิกายนไปจนถึงเดือนมกราคม บริเวณภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยจะมีฝนช่วงประมาณพฤศจิกายนถึงธันวาคม ช่วงมกราคมปริมาณฝนจะเริ่มลดลงส่วนภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้มีโอกาสเกิดฝนได้บางแห่งค่ะ โดยเฉพาะภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลาง และภาคตะวันออกค่ะ อัปเดตสภาพอากาศในวันนี้ช่วงบ่าย สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไปมีกลุ่มฝนเข้าปกคลุมเล็กน้อยบริเวณภาคเหนือจากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก เชียงกลาง อำเภอปัว ผาหลัก ท่าวังผา บ่อเกลือ สบขุน อำเภอปง เชียงม่วน จังหวัดน่านและจังหวัดพะเยาจะมีฝนเล็กน้อย วังเหนือ จังหวัดลำปาง อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ มีกลุ่มฝนเข้าปกคลุมเป็นความชื้นเล็กน้อยค่ะ คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกเคลื่อนลงมาปกคลุมบริเวณภาคเหนือจึงเกิดแนวปะทะอากาศขึ้นในวันนี้ มวลอากาศเย็นที่มีกำลังอ่อนจนถึงปานกลางเริ่มแผ่ลงมาปกคลุมในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน ตอนบนของประเทศไทยจึงมีอากาศเย็น ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเริ่มมีอุณหภูมิลดลง โดยช่วงประมาณ หนึ่งนาฬิกาจนถึงช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบเอ็ด อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ องศาเซลเซียสที่บริเวณภาคเหนือ ส่วนที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส ในวันนี้บริเวณประเทศไทยจะมีอากาศค่อนข้างร้อนในช่วงกลางวัน บริเวณภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางและภาคตะวันออก อากาศค่อนข้างร้อนอบอ้าวแดดแรงในช่วงกลางวันค่ะ ส่วนภาคใต้ ลมตะวันออกเฉียงเหนือเริ่มพัดแรง ปริมาณฝนในบริเวณภาคใต้จะเริ่มตั้งแต่ สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไป ในจังหวัดสุราษฎร์ธานี อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีจะมีฝนเล็กน้อยส่วนฝนตกหนัก อยู่ที่บ้านนาสารเวียงสะพระแสง จังหวัดนครศรีธรรมราช ท่าศาลาสิชน อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช พิปูน ลานสกา จะเริ่มมีฝนตกหนักปากพนัง เขาพนมกระบี่ อำเภอเมืองกระบี่ มีฝนตกหนักค่ะ ฝั่งตะวันตกของนครศรีธรรมราช คืออำเภอทุ่งใหญ่ พิปูน นาบอน จะมีฝนตกหนักค่ะ ส่วนในจังหวัดพังงา คุระบุรีตะกั่วป่ากระโปงท้ายเหมือง พนม มีฝนเล็กน้อย ลานสกา จังหวัดตรัง สิเกา ย่านตาขาว กันตัง มีฝนเล็กน้อยค่ะ พัทลุงมีฝนตกลมกระโชกแรง อำเภอเมืองพัทลุง ควนขนุน บางแก้ว ควนเนียง สงขลา หาดใหญ่ ควนโดน สตูล สะเดา นาทวี จะนะ สะบ้าย้อย จังหวัดสงขลา ปัตตานี ปานาเระ อำเภอเมือง ยะลา รือเสาะ บันนังสตา ทานโตเบตง มีฝนเล็กน้อย ส่วนนราธิวาสอาจมีฝนตกหนัก ตันหยงมัด สุไหงโกลก สุไหงปาดี สุขีริน อำเภอเมืองนราธิวาสในช่วงเย็นจะมีฝนตกหนักตามแนวชายฝั่งและอำเภอตากใบ บริเวณภาคใต้จะมีฝนตั้งแต่ประมาณ สิบสามนาฬิกา โดยเฉพาะตั้งแต่สุราษฎร์ธานีจนถึงนราธิวาสและฝนตกหนักบางแห่งในจังหวัดกระบี่ ตรัง ภูเก็ต พัทลุง สงขลา พังงา ยะลา ปัตตานี นราธิวาส ฝนจะตกไปจนถึงประมาณ ยี่สิบ นาฬิกา พี่น้องบริเวณภาคใต้เตรียมรับมือในวันนี้ ส่วนวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนตั้งแต่ช่วงเช้า ฝนจะเริ่มตกหนักที่จังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส และจังหวัดตรัง ขอให้พี่น้องบริเวณภาคใต้ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนเป็นต้นไปจนถึงประมาณวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน เตรียมรับมือฝนตกข้ามวันข้ามคืน เนื่องจากฝั่งตะวันตกของประเทศไทย ในอ่าวเบงกอลตอนล่างใกล้กับหัวเกาะสุมาตรา มีการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำ โมเดลของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ คาดการณ์กลุ่มฝนตกหนัก จะเกิดขึ้นบริเวณอ่าวเบงกอลตอนล่าง จึงทำให้บริเวณภาคใต้มีฝนตกหนัก ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ไปจนถึง ยี่สิบสาม พฤศจิกายน หลังจากนั้นในวันที่ ยี่สิบสี่ ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน ฝนอาจลดลง เพราะพายุจะเคลื่อนห่างออกจากบริเวณประเทศไทย เคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศอินเดีย มวลอากาศเย็นในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ ไปจนถึง ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน เริ่มอ่อนกำลังลง หลังจากนั้นในช่วงดึกของวันที่ ยี่สิบเจ็ด จะมีแนวปะทะอากาศเกิดฝนฟ้าคะนองบริเวณภาคกลาง นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท และใกล้กับแนวชายฝั่ง กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร สมุทรสงคราม กรุงเทพมหานคร และปริมณฑล วันที่ ยี่สิบเจ็ด ไปจนถึงช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบแปด ก่อนที่มวลอากาศเย็นกำลังแรงจะแผ่ลงมาปกคลุม จะเกิดฝนขึ้นจากแนวปะทะอากาศบริเวณภาคกลาง ส่วนภาคใต้ จะกลับมามีฝนตกหนักอีกครั้งในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนค่ะ